สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกษตรบ้านนา ผมมาอัปเดต อันนี้เป็นอัปเดตสวนของผม สวนของพ่อผมนะคะสวน อันนี้เป็นสวน อันนี้เป็นสวนแตงครับผม เป็นแปลง แตงกัวมั้ง น่าจะใช่นะครับผม อันนี้เก็บผลผลิตไปขายแล้ว หมด หมดมาหมดปลายมาแล้วครับผม ได้เงินมา จะแปะจะถึงพันอยู่นั่นแหละครับผม โอเคนะครับ นี่นี่อ่า อันนี้ส่วนนี้เป็นผักกาดขาวห่อนะครับกับ อะไรนี่เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวต้องถามเพื่อนก่อนนะครับผมไอ้ตู่ไทยนี่แหละ ครับผมนี่ครับผม มะม่วงก่อนปีนี้ไม่มีมะม่วงเลยดูสิ <laughs> ฝนพายุเพิ่งเข้าครับผม พายุมันเพิ่งเข้าเนี่ย น้ำเต็ม เต็มคันนาเลยโอ้โห ก็จะดำนาเนี่ยโอ้โหสุดยอดผมสุดยอดเนี่ยดูสิ เดี๋ยวไปเลยไถนาแล้วล่ะเขาบอกว่าพ่อบอกว่าปีนี้จะหว่านเอานะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน เข้าไปดูด้านในกันครับผม อ่ามาแล้ว นี่ครับผม นี่เป็นแปลง อันนี้เป็นแปลงผักกาดครับผมผักกาดขาวห่อนะอันนั้น ส่วนนั้นเป็น เป็นแปลง แปลง เป็นแปลงอ่า แปลงแตงนะครับผม โอเคนะครับอ่านี่เป็นแปลงแตง ส่วนข้าวโพดนะครับผมได้กินแล้ว อันนี้อันนี้ไม่ได้กินนะผมฟักทองไม่ได้กินเลยไม่รู้เป็นอะไร ส่วนข้าวโพดได้กินแล้วครับผมข้าวโพดได้กินแล้วครับผมนี่ครับผม ส่วนนี้เป็นบวบบวบเหลี่ยมนะครับผม นี่เป็นบวบเหลี่ยมนะครับ ข้าวโพดได้กินแล้วนะครับผมนี่นี่เก็บทิ้งแล้วตัดทิ้งไปให้ปลาแล้วครับผม นี่ตัดทิ้งไปให้ปลาแล้วครับ ทุกอย่างทำแล้วต้องรอเวลาครับผมเพราะมัน พอ สำเร็จสำเร็จผลแล้วเราก็จะมีความสุขใช่ไหมล่ะอ่านี่ครับผม อันนี้ก็เก็บกินแล้วนะข้าวโพดนี่เก็บกินแล้วนะ เก็บกินแล้วข้าวโพดเก็บกินแล้ว เนี่ยผมอันนี้เป็นบวบนะผม ผม อ่าต้นกล้วยต้นกล้วยพวกนี้ก็ได้ผลผลิตหมดแล้วนะครับต้นกล้วยเนี่ยได้ผลผลิตหมดแล้ว อ่านี่เป็นต้น ต้นมะละกอเตี้ยนะครับผมมะละกอเตี้ยนี่ต้นมะละกอเตี้ยนะครับผม นี่เป็นต้นมะละกอเตี้ยนะครับสูงเติบแล้วล่ะน่าจะได้อีกไม่นานก็น่าจะได้กินผลผลิตแล้ว นี่ครับผม ส่วนนี้เป็นพริกนะครับผมนี่เป็นพริกนะครับนี่เป็นพริกนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน โอเคโอเค นี่เป็นพริกนะครับดูน้ำดูน้ำดูน้ำ ตรงนู้นก็สวนแตงอีกที่หนึ่งนะครับผมเป็นสวนแตงอีกที่หนึ่งแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับผม โอเคนะ <coughs> นี่นะครับผมนี่นะครับผมนี่นะครับผม โอเคนี่เป็นเขียนะครับผมมะเขือ นะครับ เจ๊ต้นกล้วยครับผมตรงกล้วยเลยครับผมตรงกล้วย น้ำก็เยอะพอสมควรนั่นแหละครับผม เดี๋ยวทักที่ก่อนก็ได้เดี๋ยวเราไป นี่อื่น นะครับผมมาอัปเดตสวนนี่แหละครับผมอัปเดตสวนง่ายๆเนาะ เป็นแบบง่ายๆเลยชิวๆสบายๆสไตล์คนหนูจ้า <laughs> เขียน อันนี้นะครับนะ เราก็ดูดูไป ต้นมะละกอมันยังไม่ได้สูงมากเนาะมันก็เลยยังให้อะไรไม่ได้เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยต้นมะละกอโห นี่อยู่ในป่ามะละกอแล้วเนี่ยว้าวสุดยอดเลย นี่ก็เป็นต้นกล้วยนะครับผม พ่อผมกำลังตัดหญ้าเลยครับผม โอเคนะครับนี่ครับผม อันนี้ อืมเป็นยังไงครับนี่อึครับผมหรือว่าฟักทองฟักทองฟักทอง ฟักทองฟักทองฟักทองนี่ฟักทองโอเคนะครับนี่เป็นฟักทองนะครับผมนี่เป็นฟักทองนะครับ เห็นเป็นฟักทองนะครับผม นี่เป็นยังไง แต่ว่ายังไม่ได้กินผลเลย นี่เป็น ต้นทูบหรือเปล่าต้นทูบหรืออะไรนี่แหละ <laughs> จำไม่ได้ โอเคนะครับผมหรือว่าต้นแมงรักละมั้งน่าจะใช่ต้นแมงรักนะครับผม ต้นกล้วยเนาะต้นกล้วยเนาะนี่ครับ นี่เป็นยังไงเป็นยังไง นี่ต้นเฟียงกำลังจะขึ้นเลย ต้นมะเฟียง อ่าเดี๋ยวเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตสวนให้ทุกคนดูอีกครั้งนะครับผมอ่าคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวก็เอาไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย